ปั๊มยาก่อน เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว <laughs> ลืมบอกรีบ
ปั๊มยาอยู่
ยาอยู่ผมปั๊มอยู่เนี่ยผมปั๊มรอคุณ
จังหวะซิทคอมมากเมื่อกี้
นี่น็อก ยิงบอทแล้วจะรอดเหรอไม่มีคนมามีคนมา มันโหลดช็อตกันอยู่ อยู่ตึกนี้ มันอยู่ตึกเรานั่นแหละ สวย ตายหมดตายหมด ไประวังตัวเฮ้ยตกใจใครยิง ในสุดก็มีหมวกใช้
ในที่สุดก็ได้หมวกสาม
เข้าไปยิงบอทแล้ว เฮ้ย บอทตัวนั้นชนะ
ตายเลยเหรอ
ตายเลยเฮ้ยไม่น็อก บอทนะ เหลือเพื่อนบอท เฮ้ยไทย M4 ไปไหนต่อดี เติมเลือดก่อนแล้วกัน
แดงจะมีไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่น
มีแต่บอทมีแต่บอท ไหนวะไหนวะแย่งบอทแย่งบอท
อุ้ย
นั่นไงนั่นคนนั่นคน เออสวย
<laughs>
นั่งเก็บนอนเก็บของ เฮ้ยมีอยู่มีอยู่
นั่น
ฝั่งนู้น เจ้าอยู่ไหน อยู่กำลังมาข้ามถนนมา แถวนี้
Marked a location.
หาบันไดขึ้นไม่เจอ
ผมไปละ
จะเป็นออก ไป
เฮ้ย อยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง ขึ้นชั้นสอง เฮ้ยมันยิงบอทมันยิงบอท
ยึดบทแคมป์ได้เป็นที่สำเร็จ
สวยงาม
นั่น
เฮ้ยฝั่งโน้นฝั่งโน้นไปล่ามัน บอท
อันนี้บอทยิงกันแน่เลย
บอทยิงกัน เฮ้ยมีคน
เก็บเสียงเก็บเสียง
ป๊อกป๊อกอยู่ เฮ้ยยิงกันยิงกันยิงกัน มันมาแย่งบอท
เออข้างหลังเรามีพี่ติ๊ก
ชิบหายชิบหาย ชิบหายชิบหายยิงไม่โดนเลย ตาย โอ้เกือบตาย
รูทของมันรูทของมัน
ของมันลูกของมันของมันก็อ้วนดิอ่ะนั่นของทอดของมัน
เออ เลี่ยน ของมันของเลี่ยน
โอ้ยมีอยู่มีอยู่
ล้าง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 
มีอยู่ก็ไม่มี
เราต้องเข้าวงก่อนพี่ติ๊ก
ไปเข้าวงก็ได้
เหลือ11ตัว
เฮ้ยเสือ11ตัว
เสือนะเหลือ
เอาเสือเหลือ ยังไง มันวิ่งอยู่แถวนี้
Marked a location.
เนี่ยวิ่งอยู่เล็กๆขออนุญาตยิงเฮ้ยไม่ได้ยิงไม่ได้
เฮ้ย หลังเรามี
หมู่บ้านนี้
Marked a location.
อยู่ไกลอ่ะ ร้อยหมอนี่ข้ามถนนแล้วกันเฮ้ยนี่ไง แถวนี้แถวนี้
Marked a location.
มันซุ่มอะไร เฮ้ย เสร็จเรา รอมันบีบวง
วงบีบ
Marked a location.
โดนหนึ่งนัดครับ มีเสียงตัวใกล้ ตัวใกล้น็อก
เล่น
เพื่อนมันมา ตาย มียาน้ำกินกับเขาแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ต่อไปทีมนี้หมด
และไอตัวที่ตามหลังเราอ่ะ
น่าจะไอ้หมอนี่แหละ แล้วก็ฝั่งโน้น นี่ยังอยู่ฝั่งนี้ น่าจะคนละทีม
Marked a location.
อยู่ในกระท่อมหลังนี้
Marked a location.
มีตัวเข้าไปปิดประตูด้วยไอ้บ้า อดยิง ผมมาแล้ว หน้าต่าง
โอ้ยติด
มันยิงมามันยิงมามันเห็นเรา หัวแตกไงล่ะจะซ้ำยังไงเนี่ย รอ ทีมอื่นมันจะมาลอยหลังเรา ไปดูกัน
tik มันมีเพื่อนช่วยมันมีเพื่อนสองมันมีสองตัว
มีสองคน มันดึงได้ เราซ้ำไม่ได้ตรงนั้นนะ เฮ้ยเราซื้อวงเฮ้ยมัน เจ็บ มันเจ็บ ไอตัวช่วยมันเจ็บ5ตัวนี่2อีก3ตัวไปไหน มันหลบมุมไปแล้ว มันจะออกวิ่งละ มีตัวหนึ่งออกวิ่งข้างล่าง หินนี้
Marked a location.
ว่ามันอยู่ในวงพอดีแล้วอ่ะ ตายไอหินตาย เมื่อกี้มันหันไปทางโน้นมันหันมาแถวเนี้ย
Marked a location.
นั่นไงนั่นไงวิ่งอยู่ เจ็บ เหลือตัวเดียว เนี่ยเหลือไอ้เนี่ยไอ้ป๊อกป๊อกเนี่ย เราอยู่ในวงว่ะเรากินไก่ว่ะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้หินนี่
Marked a location.
เรามีสิทธิ์กินไก่ว่ะ เราซื้อวงอยู่ มันมาไม่ได้ มันยอมตายวง มันวิ่งแล้ว
โอ้ย เออ
สวย
กินไก่
ไก่เฉย
<laughs>
I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe. And I'm on my way.